สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny เก้าเก้าเก้า ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ จะเข้าศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า ครูซันนี่เชื่อว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นแก่ ทุกๆคนแน่นอนค่ะ ค่ะวันนี้จะมาพยากรณ์นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ค่ะ กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ฟังจนจบนะคะ มีสิ่งดีๆรับไปจุกๆเลยนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ครูซันนี่จะ ทำนายพยากรณ์ เป็นแรนดอมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดค่ะ ฟังเป็นไกด์ไลน์ ฟังเป็นเรื่องเล่า มาฟังศิลปะหน้าไพ่ หรือมาดูศิลปะหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็จะมีการดูไพ่ออราเคิลแบบไทยแบบตะวันตก สีนำโชคนำชัย เลขนำโชคนำชัยนะคะ แล้วก็มีทิ้งต่อท้ายนะคะ ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณนะคะอ่าแล้วก็มีมาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ฉะนั้นฟังจนจบเลยค่ะค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ใครที่ยังไม่ทราบนะคะ ว่าคุณอยู่ราศีสิงห์หรือไม่นะคะ จะลงไว้ใต้คลิปค่ะ เป็นแบบตะวันตก เป็นแบบสากลนะคะ เหมือนกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปดูช่องของภาษาอังกฤษหรือช่องใด ๆนะคะ ถ้าเป็นแบบสากลราศีตรงกันหมดนะคะ แบบนี้คิดว่าดีที่สุดเลยนะคะอ่ะครูซันนี่นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นางฟ้าทูตสวรรค์ครูครูบาอาจารย์เปิดทางให้ครูซันนี่ได้ดูดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า ว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรในเรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพ ขอครูครูบาอาจารย์เปิดทางให้ครูซันนี่ได้ส่งสาร ถึงชาวราศีสิงห์ได้ถูกต้องแม่นยำไม่ลังเลสงสัย มีสิ่งใดต้องแก้ไข มีสิ่งใดต้องแนะนำ ขอครูครูบาอาจารย์จงมาสถิตในการทำนายครั้งนี้ด้วยเทอญสาธุนะคะ อืม ชาวราศีสิงห์ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันกับครูซันนี่เลยนะคะ แล้วก็สิ่งใดต้องการรู้การทราบนะคะก็อธิษฐานผ่าน หน้าไพ่นี้ด้วยกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ก็อธิษฐานแล้วนะครูซันนี่จะเสี่ยงทายนะคะ จะหยิบมาสิบใบนะคะ โดยใช้ไพ่ออราเคิลนะคะทำนายตามหน้าไพ่ค่ะ ไพ่ออกมาอย่างไร แสดงว่าครูครูบาอาจารย์ต้องการมาสื่อสารและบอกข่าวแก่ชาวราศีสิงห์อ่ะเรามาดูใบแรกกันนะทุกคน โอ้โห ขอน้อมรับด้วยคนค่ะทุกคน ใบแรกในเงินนี่มาปลิวมากลางอากาศเลยนะคะ เห็นแล้วก็ตกกระจายเหมือนกันนะคะ เออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ รวยแบบฉุดไม่อยู่แล้วนะคะอ่ามาใบแรกนี่แสดงว่าท่านมาสื่อสารแล้วนะคะว่าอนุญาตเปิดรับเงิน เปิดรับทองเข้ามาในชีวิตได้เลยนะคะ ใครที่เล่นหุ้นนะคะ ใครที่ลงทุนในเรื่องอ การเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะ พวกบิตคอยน์หรือการเล่นหุ้น หรือการเทรดต่างๆนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ เงินมากลางอากาศค่ะ หรือใครที่ทำธุรกิจออนไลน์ต่างๆนะคะ มีโอกาสที่เป็นไปได้ แต่ดูแล้วเนี่ยมาได้ทุกทิศทางค่ะนะคะ ไม่ว่าใครจะทำธุรกิจแบบใดนะคะ เงินมาทุกทิศทาง อนุญาตให้เงินมาได้ทุกเส้นทาง เป็นไปได้จากการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ รวยแบบฉุดไม่อยู่นะคะ รวยแบบฉุดไม่อยู่ เอาไม่อยู่แล้วนะคะ อืม บินว่อนมาเลยนะคะ ตามบุญตามวาสนา ตามแรงปรารถนา และบุญกุศลที่คุณทำไว้นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ใครทำสิ่งใดไว้ คุณจะได้รับในเดือน เรียกว่ามกราคมนี้เลยนะ ชาวราศีสิงห์ น้อมรับคำทำนายการเงิน โชคลาภ มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ กด เจ็ดเจ็ดเจ็ด เลยนะคะ น้อมรับคำทำนายเรื่องการเงินความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ กด เจ็ดเจ็ดเจ็ด เลยค่ะนะคะ อืม Kru Sunny รับด้วยคนนะคะ เออ ไม่ได้อยู่ราศีสิงห์แต่ขอน้อมรับเงินด้วยแล้วกันนะคะ มาไม่ขาดสายนะคะ โอ้โห สุดยอดเลย อ่ะ ครูครูบาอาจารย์จะส่งข้อความใดอีก เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน โอ้โห ชัดเจนนะคะ ดีมากเลยนะคะ อ่า เป้าหมายชัดเจนมากนะคะ เมื่อก่อนใช้ชีวิตลอยไปลอยมา เออระเหยลอยชายนะคะ ลอยไปก็ลอยมา วันนี้ชาวราศีสิงห์ ครูไม่ได้ ว่าใครนะคะ แต่ไพ่มันออกมาแบบนั้น วันนี้คุณชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะมีจะอุปสรรคใดๆ คุณชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต คุณมีเป้าหมายใดในชีวิต คุณปักหลัก แล้วก็จะทำตามที่คุณตั้งใจไว้ค่ะนะ นี่คือชาวราศีสิงห์ในเดือนมกรานี้นะคะ และยิ่งปีใหม่แล้วคุณจะตั้งเป้าให้ชัดเจนมากขึ้นนะ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ โอ้โห มีบางคนบางท่านนะคะ ยังรู้สึกอาลัยอาวรณ์กับการสูญเสีย การสูญเสียมีหลายอย่างนะคะ บางคนสูญเสียคนที่คุณรักนะ อ่า จากไปกับคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย แต่ดูจากภาพนี้แล้ว คุณยังอาลัยอาวรณ์กับสิ่งที่คุณสูญเสียไปในอดีต ไม่ว่าจะเป็นคนรัก คุณพ่อ คุณแม่ หรือสัตว์เลี้ยงที่จากไป คุณยังอาลัยอาวรณ์อยู่นะคะ ไพ่ใบนี้มาสื่อ มาสื่อสารนะคะว่าทุกอย่างมันเป็นอดีต ถ้าคุณกอดอดีต คุณก็จะไม่เห็นสิ่งที่มันเป็นอนาคตนะคะ ว่าเราจะเจออะไรอีก เพราะอดีตมันมาปิดบังทุกอย่าง มันจะครอบงำความคิดหรือไอเดียดีๆต่างๆ ฉะนั้นเนี่ยจงให้เป็นความทรงจำนะ แล้วก็ เหมือนนักแสดงอะทุกคนนะเราเราลองนึกนะชาวราศีสิงห์ ถ้าคุณมีอาชีพเป็นนักแสดงนะแล้วก็ให้คุณแสดงสมมติว่าแสดงเป็นพระนเรศวรมหาราชอะมีใครนะที่เขาเป็นแสดง อืมกูจำไม่ได้ที่เขาเสียชีวิตไปเขาแสดงเป็นใครสักอย่างหนึ่งอะนะเออแล้วเป็นเรียกว่า เอ่อมีบทบาทสำคัญน่ะนะคะแต่พอในชีวิตจริงเขาก็ไม่เอาสิ่งนั้นมาเขาเขาแสดงไงฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราเจอมันมันมาชั่วคราวแล้วจากไปเนี่ยมันเป็นบทบาทของชีวิต เราต้องไปต่อนะคะหมดชาตินี้หมดภพภูมินี้เราก็ต้องไปต่อด้วยแรงบุญแรงกรรมที่เราทำ จบชาตินี้ไปเราจำไม่ได้แล้วนะคะขอให้เราลืมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง set zero นะแต่สิ่งที่จะไปกับเราคือจิตวิญญาณนะคะจิตวิญญาณหลายคนลืมใช้ชีวิตแบบประมาท แล้วก็ลืมนะคะฉะนั้น สิ่งที่ไพ่ใบนี้มาบอกนะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วก็การสูญเสียต่างๆมันเป็นสัจธรรม เกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรม เราไม่ได้ซ้ำ ท่านก็มาให้กำลังใจนะคะว่าจงทำใจให้ได้นะคะกับสิ่งนี้ยอมรับนะคะแล้วก็ไปต่อกับชีวิตค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับสำหรับบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะที่ยังอาลัยอาวรณ์อยู่นะคะบางคนเสียสูญเสียคนรักมาหลายปีแล้วแต่ยังไม่ลืมนะ สิบกว่าปียี่สิบปีก็ยังจำอยู่อะไรประมาณนี้นะคะมันเป็นความทุกข์อย่างแสนสาหัสนะคะ การที่เรายังอาลัยอาวรณ์คนที่จากไปแบบไม่มีวันกลับ เขาก็เป็นพลังงานที่รับรู้ได้ แล้วเขาก็ไม่ไปไหนไงเขาก็ยังจะอยู่ใกล้ๆ ฉะนั้นเขาก็จะไปเกิดก็ไม่ได้ก็ยังห่วงคุณอยู่นะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีก็คือยอมรับว่ามันหมดภพหมดภูมิหมดชาติตรงนี้แล้ว ก็ต้องไปต่อในทางเส้นทางที่ คุณได้เดินทางมาหรือเขาคนนั้นได้เดินทางมาเขาก็ต้องไปในทางที่เขาที่สมควรจะต้องไป นะคะอ่ะยาวนิดนึงต้องขออภัยพอดีไพ่ขึ้นมานะคะก็เป็นกำลังใจให้บางท่านบางคนนะอ่ะไปต่อไปต่อนะอืม ชีพจรรองเท้านะชาวราศีสิงห์คุณจะได้เดินทางนะเดินทางใกล้เดินทางไกลอะไรก็แล้วแต่นะจะได้เดินทางนะคะอืมแล้วเป็นไปได้อาจจะได้เดินทางโดยเครื่องบินด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันล้ำสมัยมากนะเดินทางในประเทศระหว่างประเทศก็บินกันแล้วนะคะนั่งก้นยังไม่ทันร้อนเลยถึงแล้วนะคะเออฉะนั้นเป็นไปได้หมดเลยนะคะชีพจรรองเท้าค่ะนะชาวราศีสิงห์ไปเที่ยวนะไปทำงานนะที่เดียวกันได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปต่อไปนะชาวราศีสิงห์ มีบางสิ่งบางอย่างยังตัดสินใจไม่ได้นะอ่าบางทีเนี่ยมันเหมือนกับไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ ไพ่ใบนี้มาสื่อถึงนะคะว่าคุณน่ะมีเป้าหมายแล้วคือเหนี่ยวไกลแล้วคือคือเล็งไปแล้วว่าจะ ใช้ชีวิตแบบเนี้ย จะทำแบบเนี้ย แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจค่ะ เพราะยังไม่ได้เหนี่ยวไกปืนนะ ว่าจะไปทางไหนดีนะ แต่ก็เบนเข็มไปแล้วเล็งไปแล้วนะคะไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะไปทำร้ายประทุษร้ายใครนะคะ หมายถึงความคิดของคุณนะ ชาวราศีสิงห์ คุณเล็งเป้าหมายไว้แล้วว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้นะ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจสักทีนะคะ ว่าจะทำอะไรกันแน่ ก็ยังแต่ว่ามันยังลังเลอยู่นะคะอ่ายังลังเลอยู่อ่ะเดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้ค่ะ ฉะนั้นอย่าเครียดนะ บางครั้งก็ปล่อยวาง แล้วก็อยู่กับปัจจุบันเดี๋ยวมันจะมี อะไรปิ้งแวบนะ คุณเหมือนจะได้ร่วมหุ้นทำธุรกิจนะ อะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็มีคนมาช่วย support ในการทำธุรกิจ แล้วก็ไปได้ดีนะ แล้วก็ธุรกิจนี้จะไปได้ทั่วโลกด้วยนะคะเออเออ ดีมากเลยนะคะ ไม่รู้ธุรกิจอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามา ไปต่อนะคะ ดูอีกสี่ใบนะคะ อืม ไพ่ใบนี้ โอ้โห คล้ายๆกันเลยนะคะ อืม ใครที่โกรธเคืองกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางสัมพันธมิตร ทางมิตรภาพนะคะ หรือคู่รัก จะได้กลับมาคืนดีกันนะ จะมาปรับความเข้าใจกันนะคะ อ่า ไปต่อนะคะ อ่า ไปต่อ โอ้โห ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ ชาวราศีสิงห์ บางคนบางท่านจะได้ work from home นะ ทำงานที่บ้าน แล้วก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวด้วย แล้วก็มีรายได้ด้วย สุดยอดเลย อ่ะ อีกสองใบนะคะ อีกสองใบ ถึงเวลานะคะ อ่า โอ้โห ไพ่ใบนี้มาสื่อถึงบางคู่ บางคน บางท่าน จะได้แยกทางกันนะ ในทางชีวิตคู่ หันหลังให้กันนะคะ เดินจากกัน แสดงว่า เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ ทุกอย่างอะไรที่มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถ้าวันนี้คุณต้องเดินจากใครบางคน มันก็เป็นอะไรที่มันเข้ากันไม่ได้นะคะ หรือทัศนคติไม่ตรงกัน หรือเจอกันทีไรก็เรียกว่าทะเลาะกันทุกครั้ง มันก็ไม่มีความสุขใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครตัดสิน ชีวิตใครได้ วันนี้ถ้าคุณเลือกที่จะเดินจากออกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง บุคคลใดบุคคลหนึ่ง คุณก็เลือกเพราะสัญชาตญาณของคุณบอก แต่สิ่งใดที่มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางครั้งการจบจากสิ่งหนึ่ง เพื่อไปเจอสิ่งใหม่ ที่ดีกว่า หรือพัฒนาชีวิตคุณก็เป็นไปได้ ฉะนั้นจงให้กำลังใจตัวเองและรักตัวเอง และไม่ต้องโทษใคร ให้อภัยตัวเองและให้อภัยทุกๆคนที่เกี่ยวข้องในชีวิตคุณค่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายนะคะ อ่า จะหยิบมาหนึ่งใบนะ มาสรุปนะคะ โอ้โห สุดยอดเลย ขออนุญาตนะคะ เป็นแสงสว่างค่ะ ไพ่ใบนี้ถ้าอยู่ในไพ่ทาโร่ก็เป็นไพ่ The Sun นะคะ คุณมีพลังในการใช้ชีวิตนะคะ ครูซันนี่มองเห็นเลยทำไมว่าคุณมีพลังในการใช้ชีวิต คุณรู้เป้าหมายค่ะ วันนี้แม้จะลังเลบ้างนะคะ เดี๋ยวครูสรุปให้ คุณก็ยังรู้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต และวันนี้คุณมีพลังในการใช้ชีวิต คุณรู้ว่าวันนี้คุณเกิดมาเพื่อเป็นแสงสว่างให้ผู้อื่น คุณจะทำเพื่อตัวเอง คุณจะทำเพื่อผู้อื่น แล้วคุณจะได้รับเงินนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากครูครูบาอาจารย์ ครูไม่รู้ว่าเงินจะมาจากไหนนะคะ แต่มาได้ทุกทิศทาง บางคนบางท่านอาจจะใช้กฎแรงดึงดูดกำลังฝึกฝนอยู่ แล้วอาจจะถูกลอตเตอรี่ หรือบางคนบางท่านนะคะ อาจจะโชคดีจากการทำงานก็เป็นได้ มีการทำธุรกิจ มีการตกลง มีการเซ็นสัญญา มีการจับมือ การจับมือนี่เซ็นก็เหมือนกันทำสัญญา สัญญาใจต่อกันนะคะ ว่าจะทำธุรกิจด้วยกันนะ มองแล้วเป็นธุรกิจนะคะ อืม ข้ามประเทศนะ แล้วก็ในเรื่องความรักนะ ไม่ว่าบางคนนี่เป็นคบกันมา แล้วก็เอ่อเข้าใจผิดกัน แต่ก็กลับมาคืนดีกัน หรือเป็นความสัมพันธ์ฉันเพื่อนได้ แล้วก็มีการเข้ามา reunion กันนะคะ ในเป็นครอบครัวได้ work from home มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ และชาวราศีสิงห์คุณจะปลดล็อกปลดใจกับการอาลัยอาวรณ์และก็ไปต่อกับชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะไพ่ใบนี้จุดเทียนเป็นไพ่สำคัญเหมือนไพ่ The Sun เลยค่ะ คุณจะมีพลังในการใช้ชีวิต แล้วก็การเงินนะคะ จะหลั่งไหลมาแบบไม่ขาดสายมาทางอากาศเลยนะคะ ก็สุดยอดมากเลยนะคะ เป็นมหาเศรษฐีคนใหม่นะ ราศีสิงห์ไพ่ใบนี้ชัดเจนมากนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับฟัง เป็นมหาเศรษฐีใจบุญมีพลังในการใช้ชีวิต น้อมรับคำทำนายดีๆ กด เจ็ดเจ็ดเจ็ด เลยนะคะ แล้วก็หรือใครเรียกว่าพิมพ์น้อมรับคำทำนาย ส่งความปรารถนาไปถึงจักรวาลค่ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ อืม สุดยอดเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์เดือนนี้ เงินไพ่เงินไม่ค่อยออกมาเลยนะคะ แต่ออกมาให้ราศีสิงห์นะคะ อ่า แสดงว่าจะได้รับเงิน จะได้รับทรัพย์นะคะ อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าครูครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารผ่านไพ่ Oracle อย่างไรนะคะ ครูซันนี่จะหยิบมาหนึ่งใบนะคะ อ่า ท่านจะแนะนำอะไรนะคะ อืม Chaos and conflict อือหืออืมโอเคนะคะ คือ ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณผ่านสถานการณ์ที่มันปวดร้าว เจ็บปวด มากมายสาหัสสากรรจ์มาในชีวิตแล้วนะคะ ตัวแทบแตกแล้วนะคะอ่าเหมือนม้าตัวนี้นะคะ แต่คุณก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ คุณยังยืนหยัดในความเป็นตัวตนนะ ม้ามันก็ยังเป็นม้านะ ตัวแทบจะแตกอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้มันมีแสงสว่างขึ้นมานะ ฉะนั้นเป็นตัวคุณค่ะ คุณผ่านเรื่องราวเฉียดเป็นเฉียดตายมาแล้วในชีวิต แล้ววันนี้คุณยืนหยัดที่เป็นตัวคุณ แล้วคุณก็ยืนหยัดแล้วก็ภูมิใจในตัวคุณเองมาก ที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้นะคะ ถ้าเป็นนักแสดงก็ให้รางวัลเลยนะคะ ตุ๊กตาทองคำนะ รับไปเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะเออดีมากเลยนะคะ ก็คนสู้ชีวิตนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็สู้ต่อนะคะ อืม ไม่มีใครสู้แทนเราได้ เราเท่านั้นที่จะลุกขึ้นมาสู้ และประกาศตัวเองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะไม่มีใครประกาศคุณประกาศตัวเองค่ะนะแม้ว่าวันนี้คุณจะทำหน้าที่อะไร อายุเท่าไหร่ คุณคือคนเก่งนะ คุณคือคนเก่ง ชื่นชมนะคะ ชาวราศีสิงห์เดี๋ยวเรามาดูสี สีกันนะทุกคน สีนำโชคนำชัย สีเสริมบุคลิกภาพ เสริมออร่านะคะ ใครที่ทำงานต้องติดต่อกับผู้คนนะคะอ่าหรือใครไม่ได้ติดต่อกับผู้ใด แต่เราใช้สีที่มันถูกโฉลกในเดือนนั้น มันก็จะช่วยเสริมบุคลิกภาพเราได้ เสริมออร่านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครูบาอาจารย์ให้สามสีนะคะอ่าสีนี้สีดำนะ สีดำ สีดำเป็นไปได้นะ เราก็ใส่แซมกับสีอื่นก็ได้นะทุกคนนะ ไม่จำเป็นต้องดำทั้งชุดนะคะอ่าสีนี้ก็เป็นสีคลาสสิกนะคะอ่าอ่ะเดี๋ยวเราต่ออีกสองสีนะ อืม สีนี้ก็จะเป็นสีเทานะ อ่า สีเทา ก็สุขุมนะอ่า อ่ะ อีกสีหนึ่งนะคะสามสี สีส้มนะ สีส้ม สีส้ม สีเทา สีดำนะทุกคน ใส่ผสมกันไปนะ อาจจะเป็นเครื่องประดับเสื้อผ้านะที่เราใส่นะในเดือนนี้นะคะ เดือนมกราคมนะคะก็เป็นสิริมงคลเสริมทรัพย์นะ เสริมบุคลิกภาพนะคะ แคปหน้าจอไปได้เลยนะ อืม นะ ได้สีกันแล้วนะทุกคน Kru Sunny ก็จะให้เลขนำโชคนำชัยนะนำไปเสี่ยงชัยนะคะนำไปเรียกว่าเอ่อเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยนะคะ เปิดทางนะคะให้จักรวาลส่งนะมาให้ทางลอตเตอรี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขนำโชคนำชัยกันนะ ว่าเลขอะไรกันนะคะทุกคน อ่า มีเลขสิบแปด สี่สิบสาม แล้วก็ สามสิบเอ็ด ค่ะ อ่า ฉะนั้นเนี่ยเราลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยกันนะคะ เผื่อจะได้เป็น จักรวาล ซื้อเป็นใบเบิกทางนะคะ จักรวาลจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ส่งลงมา ตาม ลอตเตอรี่ก็เป็นไปได้นะคะอ่าค่ะ เราได้เลขกันแล้วนะคะ ครูซันนี่นะคะจะ เสี่ยงถามนะคะว่า ทุกคนนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเทพองค์ใดพระอริยสงฆ์นะคะ ศาสดาของทุกศาสนาทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ หรือใครไม่มีศาสนานะคะอาจจะนับถือตัวคุณเองก็ได้นะคะแต่วันนี้ครูซันนี่จะ เสี่ยงทายนะคะว่าชาวราศีสิงห์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดปกป้องคุ้มครองรักษาคุณอยู่นะคะครูซันนี่จะหยิบเสี่ยงทายมาหนึ่งใบนะคะขอคุณครูบาอาจารย์เปิดทางให้ด้วยนะหยิบมาหนึ่งใบอ่ะ เรามาดูกันนะคะ พระแม่สุรัสวดีนะคะอืม คุ้มครองให้มีสติ ศิลปะดนตรีและการเรียนรู้ค่ะนะคะอ่าฉะนั้นใครที่ไม่ได้ทำงานด้านศิลปะ การอ่าหรือว่าเป็นคนที่ชอบเล่าเรียนศึกษานะคะนึกถึงท่านค่ะท่านจะปกปักรักษาให้มีสติคุ้มครองการเดินทางต่างๆนะคะฉะนั้นนะนึกเวลาทำบุญนะคะไม่ว่าอยู่ศาสนาใดนะคะก็อุทิศบุญกุศลให้แม่พระแม่สุรัสวดีนะคะจริงๆท่านก็มีบุญบารมีมากอยู่แล้วนะคะแต่การที่เราเนี่ยอุทิศให้เป็นการแสดงการขอบคุณการระลึกถึงท่านค่ะเหมือนเราเนี่ยนะคะอืม เอ่อ เรียกว่าให้ของขวัญนะคุณพ่อคุณแม่ครูซันนี่จำได้นะให้ของขวัญวันแม่เนี่ยเก็บเงินนะคะเก็บเงินแล้วก็แม่ให้เงินไปโรงเรียนพอวันแม่ก็ซื้อของขวัญให้แม่ นะเออคือณเวลานั้นเราก็ว่าเงินมันมากนะเหมือนของขวัญชิ้นจะใหญ่นะอืมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายสำหรับแม่แม่เห็นเขาก็น้ำตาคลอนะว่าลูกเก็บเงินซื้อให้ให้เงินไปโรงเรียน แทนที่จะซื้ออะไรกินต้องมาเก็บเงินแม่ก็ไม่ได้อยากได้นะคะแต่แม่ก็ซาบซึ้งนะว่าเราเนี่ยนึกถึงแม่ ฉะนั้นเนี่ย พระแม่สุรัสวดีก็เช่นกันนะคะถ้าใครทำนะคะก็เป็นการแสดงออกถึงการขอบคุณนะคะอ่ะก็ลองไปทำกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะทุกคนชาวราศีสิงห์ครูซันนี่จะ เสี่ยงทายนะคะถามไพ่นะคะว่า ชาวราศีสิงห์ควรจะทำบุญใดเป็นการเสริมบารมีเสริมบุญกุศลนะคะในเดือนมกราคมนี้นะคะ ควรจะทำบุญด้านใดนะคะหยิบมาหนึ่งใบครูบาอาจารย์เปิดทางให้ด้วยนะคะ โอ้โห บวชพระ บวชเณรบวชชีพราหมณ์โอ้โห ก็เป็นเรื่อง ปฏิบัติธรรมนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเอาตามสะดวกนะทุกคนนะ บวชพระบวชพราหมณ์บวชชีต่างๆนะคะ ฉะนั้น ครูซันนี่เชื่อว่าชาวราศีสิงห์เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ มีหลายร้อยล้านคนทั่วโลกนะคะ ก็อาจจะไม่ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แต่บางคนบางท่านอาจจะไม่ได้อยู่ในศาสนาพุทธก็เป็นได้นะคะ หรือบางคนบางท่านก็นับถือศาสนาพุทธ ฉะนั้นสิ่งที่ไพ่ใบนี้จะมาสื่อนะคะ คือการทำสมาธิค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเราทำสมาธิอยู่ที่บ้าน บวชจิตบวชใจที่บ้านก็ทำได้นะคะ หรือใครที่สะดวกไปที่วัดก็ไปบวชไปปฏิบัติธรรมที่วัด แต่การไปปฏิบัติธรรมที่วัด เราก็ต้องฝึกปล่อยวางด้วยนะคะ อืม เพราะเราต้องปฏิสนธิ เอ่อ ไม่ใช่ปฏิสนธิ ปฏิสัมพันธ์ อ่า พูดผิดนะคะ กับหลายๆคนนะคะ อ่า อาจจะมีการกระทบกระทั่งนะคะ อืม นั่งตรงนี้นี่มันที่ของฉัน เอ่อ ฉันเคยนั่งตรงนั้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นมันมีหมดนะคะ ไม่ว่าคนทุกคนไปวัดเนี่ย บางครั้งเนี่ย อีโก้มันก็ยังมีอยู่นะคะ ความมีตัวมีตนอะไรต่างๆ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราทำได้นะ ถ้าคุณอยากจะแนะนำทำที่บ้านก็ได้นะคะ หรือทำที่วัด ใครสะดวกที่ไหน ไปที่นั่นเลยนะคะ อ่า ก็อนุโมทนานะคะ กับคนที่ตั้งใจจะไปบวช ไปฝึกจิตฝึกใจนะคะ ไม่ว่าจะบวชที่บ้าน หรือบวชที่วัดนะคะ อืม ทำได้ทุกศาสนานะคะ การทำสมาธิ ค่ะมาท้ายสุดแล้ว ครูซันนี่จะเสี่ยงไพ่นะคะ เสี่ยงทาย นะคะ ถาม สารจากเทวดานะคะ โอ้โห ไพ่ใบนี้หล่นมาแล้วนะคะ สารจากเทวดาท่านไม่รอช้านะคะ ท่าน รอจะมาพูดคุยกับชาวราศีสิงห์ ครูซันนี่หยิบใบนี้มาเลยนะคะ เมื่อใดที่จิตบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว กลิ่นศีลกลิ่นธรรมในตัวก็จะฟุ้ง ไปทั่วสามแดนโลกธาตุ และจะเป็นผู้บรรลุในที่สุด ความสวยงาม ความเพียร ความบริบูรณ์พูนสุข โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ สิ่งที่ครุครูบาอาจารย์สารจากเทวดามาย้ำ กับชาวราศีสิงห์นะคะ เมื่อเราปฏิบัติธรรม กลิ่นศีลกลิ่นธรรมนะเขาเรียกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะคะ พระอินทร์หรือ เทวดายังไม่ชอบกลิ่นมนุษย์นะคะ แต่มนุษย์ที่ ฝึกจิตฝึกใจ มีศีลมีธรรม ทำดีคิดดีพูดดีทำดี จะมีกลิ่นหอม แล้วก็หอมไปถึงแดนโลกธาตุ อ่า มันสื่อถึงอะไรคะ คุณงามความดีของเราที่เราทำ มันไม่ไปไหนค่ะ เบื้องบนรู้ นะคะ ฉะนั้นจงทำนะคะ ความดี ทุก วัน ทุกเวลาเท่าที่เราจะทำได้ มีสติอยู่กับปัจจุบัน แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะคะ ก็โดยเฉพาะลาภผลเงินทองค่ะนะคะอ่าชาวราศีสิงห์ มาพร้อมกับลาภ แล้วก็เงินทองทรัพย์สมบัตินะคะ คุณเปิดประตูรับสมบัติได้เลยค่ะนะคะน้อมรับคำทำนายดีๆทุกประการที่กล่าวมากด เจ็ดเจ็ดเจ็ด เลยนะคะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ก็มาถึงตอนท้ายกันแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์ ครูซันนี่ก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะ โชคดีปีใหม่ มีสุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวย คิดสิ่งใดในทางที่ดี คิดสิ่งใดในทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยธรรม ขอให้คุณสมหวัง ดังใจปรารถนา เป็นมหาเศรษฐีใจบุญกันทุกๆท่าน ใครที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูซันนี่ด้วย การกดไลค์ กด Subscribe เป็นการเปิดการมองเห็น ใครที่อยู่ราศีสิงห์เช่นเดียวกับคุณ เขาก็จะรับคำตอบที่อาจจะปลดล็อกปลดใจ คุณก็จะได้เป็นผู้ให้ เช่นเดียวกับครูซันนี่ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีทุกๆท่าน สวัสดีปีใหม่ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ